เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันนะครับ ไปดูซิว่าวันนี้เราจะไปกินอะไรกันดี มื้อเช้า มื้อเช้าสำคัญนะครับ มันจะเป็นพลังงานในทั้งวันของเรา ของต้องดี มีประโยชน์ มันจะทำให้สมองเราแล่น การทำงานในแต่ละวันเนี่ยต้องใช้พลังมากนะฮะ ต้องใช้พลังสุดๆเลย เราต้องมีความแบบความเฟรช ความต้องการในการปฏิบัติงาน ไม่อย่างนั้นนะมันจะระเหื่อยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเช้าๆมนุษย์เงินเดือนเนี่ย กินอะไรดี เส้นทางของเราก็ง่ายๆแถวบ้านนะ ขับไป ก่อนเลี้ยวก็อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวนะครับ ตอนนี้เรากำลังขับกันไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ ผมมองซ้ายมองขวาดูอะไร ร้านของกินเนี่ยก็ยังไม่มีที่น่าโดนเท่าไหร่ นะฮะ ตอนนี้ก็มีแต่เซเว่น ที่บางทีก็อาจจะต้องจบที่ตรงนั้น นะครับ แต่ก็ยังดูอยู่ ดูไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่นะครับ เดี๋ยวรอไฟแดงแป๊บหนึ่ง จริงๆก็ไม่แป๊บนะโคตรนานเลยนะ ด้วยสายตาเฉียบคมของผมนะครับ ผมเจอร้านที่น่าโดนแล้ว เช้านี้ผมจะพาไปกินข้าวมันไก่กัน ไป ตอนนี้เดินทางไปใกล้ถึงร้านข้าวมันไก่แล้ว แต่ว่าผมเห็นป้ายนะครับ ไม่รู้มันเปิดเปล่า เห็นนะป้ายว่าแบบข้าวมันไก่เลย น่ากินด้วย อยู่แถวบางแสน อยู่แถว เอ้ย ไม่ใช่บางแสนโทษที อยู่แถวอ่างศิลา อยู่แถวอ่างศิลา ดูไปเรื่อยๆ จบที่ข้าวมันไก่ตรงฉินสุดไหหลำนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกินกันว่า work ไหม เอาข้าวมันไก่เนื้อน่องพิเศษครับ กลับบ้าน ตอนนี้เราก็สรุปว่า นั่งกินที่ร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันว่าอร่อยไหม ว่า work ไหม กลับแล้ว Work มากนะครับ หน้าตาน่ากินอยู่ โอเค อันนี้จะเป็นข้าวนะครับ ข้าวมันไก่ เนื้อน่องนะครับ เนื้อน่อง นี่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสูตรไข่มัน อร่อยนะครับ อร่อย ใช้ได้เลย ร้อนๆแล้วครับตอนนี้ Work มาก work พิกัดอยู่ช่วงอ่างศิลานะครับ คือขอกินก่อน เรื่อง
โอเค ตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวฝากทุกคนติดตามนะครับ ครั้งหน้าผมจะไปกินอะไร เดี๋ยวไปดูกัน